ไป ส่งมอบเปิด ส่งมอบไปแล้ว ประมาณ สิบกว่ากระติก ลูกค้าใหม่นะสิบกว่ากระติก ก็ลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าไม่เยอะรอบนี้ โอเค ดูแดดดิ ดูแดดดิ อืม โอเคเอา โอ้โห ยังหอนอ่ะ หอนแท้แท้ว่าเอ้าหอนแท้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 แท้นะหอนแท้แท้ว่าหอนแท้หอนแท้ประเทศไทยสวยงามสวยงาม ขอบคุณครับ
เก็บไปเป็นกระสอบไม่ส่ง
อะไรนะ
เห็นหิ้วเป็นกระสอบ
มามาโอเคขอบคุณครับอร่อย อร่อยนะอร่อยป่ะเคยยังไม่เคยกินเนาะ
ยังไม่เคยกิน
เดี๋ยวกินเดี๋ยวติดใจ
กินแล้วติดใจ
แข่งเลยเว้ย ไปกันต่อ โอเคขอบคุณครับ ออเดอร์สุดท้ายกระติกสุดท้าย มาส่งให้ไข่วะ เนี่ย มีแต่ป้ามันกูนี่ จะมาส่งให้ไผ่ล่ะสู มีคนมาเหรอ เฮ้ย เมียงวะกลับไปตั้งหลักก่อนดีกว่ามั้ง กลับไปตั้งหลักบ้าน มีใครอยู่ไหม เยอะ ออกเถอะ จากซอยพูดเข้ามา ไปกลับไปตั้งหลักก่อน โทรไปไม่รับอ่ะ มาไหลยุงลำบากนะมาไหล ไป ไป เป็นไงลองชิมลองชิม นี่กระติกสุดท้ายกระติกสุดท้าย ใครเขียนอะไรไปเนี่ย
กระติกเราเอง
โอเคขอบคุณครับไป